นายหน้า TikTok ขายวันละ สามหมื่น บาทเลยนะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขายแบบเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะ ดูแต่ละคนครับ หมื่นหก หมื่นสี่ หมื่นสอง หมื่นสอง เขาทำกันยังไง
มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็เราก็ไม่ได้เจอกันนานนะผมว่าผมไม่ได้ลงคลิปนานมากนะครับเกี่ยวกับนายหน้า Tiktok แต่วันนี้จะมาอัปเดตกันนะครับว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆเลยนะว่าคนที่เขาขายแบบได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต่อวันแบบนายหน้า TikTok เนี่ยเขาถ่ายคลิปกันยังไงคิวต้องบอกก่อนนะครับว่าคิวว่าเล่น TikTok เนี่ยมาประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วนะทุกคนและคิวก็ได้คุยกับอดีตของผู้บริหาร TikTok เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าคลิปที่คล้ายๆกันมีโอกาสที่จะดังเหมือนเหมือนกันหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าวันนี้ถ้าเกิดสมมุติมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นดาราท่านหนึ่งเต้นแล้วดังขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไปเต้นเพลงนี้ตามเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะดังเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงการเต้นอย่างเดียวนะครับรวมไปถึงสินค้าด้วยถ้าเกิดมีคนดังๆอินฟลูเอนเซอร์ดังๆหรือดาราดังๆเนี่ยรีวิวสินค้าแล้วเราไปรีวิวสินค้าตัวเดียวกันเนี่ยคลิปของเราก็มีโอกาสที่จะดังได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor นั่นเองนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับนั่นก็คือ TikTok Q Money Mentor นั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับไปรับชมกันครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเว็บ Kalodata กันอีกแล้วนะครับผมวิวเวอร์ชันทดลองด้วยนะเออถ้าเกิด Kalodata เห็นคลิปผมแล้วก็อยากสปอนเซอร์เนี่ยก็สามารถเข้ามาสปอนเซอร์ได้เลยนะครับยินดีมากๆเลยนะครับผมนี่ครับเราก็ดูได้หลายประเทศนะครับผมแล้วก็ประเทศที่ขายได้หนักๆเนี่ยอินโดนีเซียนะเท่าที่ผมดูยอดขายแบบหนักมากนะแต่คนคนไทยนะครับทำคลิปวิดีโอเยอะที่สุดนะที่ผมดูมาเนี่ยหามาเนี่ยทั่วโลกเนี่ยคนไทยเนี่ยทำคลิป creator เยอะมากนะครับผม เยอะจริงๆนะอ่ะ เรามาดูนะครับตอนนี้เขาจะมีฟังก์ชันใหม่นะครับนั่นก็คือส่งตรงยอดฮิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับทำให้เรารู้ได้ว่า สินค้าตอนนี้เนี่ยตัวไหนเป็นกระแสสมมุติเราคิดไม่ออกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนายหน้า TikTok นะ แต่เราไม่รู้จะขายอะไรอ่ะให้เราเกาะไปเป็นกระแสผมจะบอกทุกคนแบบนี้ว่าถ้าเราเกาะไปเป็นกระแสเนี่ยมีโอกาสที่จะขายของได้ยกตัวอย่างเช่นตอนโควิดอะครับหนักๆถ้าเกิดเราไปขายแมสเนี่ยเราก็จะขายได้ดีถูกต้องไหมขายไม่ดีไม่ดีเลยก็คืออย่างน้อยก็ออกวันละสิบบ้านยี่สิบบ้านถูกต้องไหมครับอันนี้แหละครับนั่นก็คือสินค้ากระแสนั่นเองนะถ้าเกิดเราเกาะกระแสเราก็มีโอกาสที่จะขายได้โอเคนะครับผมต่อมาเนี่ยในหน้านี้ก็จะตอบโจทย์ไปด้วยนะหลังจากที่เราได้สินค้าแล้วเออเราอยากรู้แล้วเราจะขายอะไรเราก็จะได้รู้ด้วยว่าคนที่เขาขายดีๆเนี่ยเขาถ่ายคลิปยังไงด้วยนะอ่านะครับผมก็จบเลยนะอืมมันจะมีฟังก์ชันนะฟังก์ชันแรกเนี่ยเรียกว่าไลฟ์ยอดนิยมนะครับสำหรับคนที่ชอบดูไลฟ์นะครับชอบไลฟ์สดนะครับคุณก็ไปดูได้ว่าเออคนที่เขาไลฟ์สดแล้วขายเนี่ยได้วันละหมื่นกว่าบาทเนี่ยเขาขายได้ยังไงนะครับผมขายด้วยรูปแบบไหนไลฟ์สดแบบไหนถ้าเกิดคุณชื่นชอบเขาเนี่ยคุณก็ลองเอาเขาไปเป็นแบบอย่างก่อนครับแล้วก็ค่อยๆนะครับพัฒนาตัวเองเป็นในรูปแบบตัวเองอันนี้ก็สามารถมาดูได้นะครับผมนี่เลยนะอ่ารองเท้าเนี่ยรู้สึกหลายล้านมากเลยนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ปกตินะครับเขาก็คงเขาก็ต้องเปิดหลายช่องอยู่แล้วครับผมเคยเห็นไหมเวลาเราดูไลฟ์สดอ่ะ คือคนหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งมือถือเครื่องเดียวแล้วเขาฝากความหวังไว้ในมือถือเครื่องเดียวนะครับเวลาเขาไลฟ์เนี่ยเขาก็ฝากมือถือไว้ในความหวังอีกประมาณ สี่ห้า เครื่องหรือ สี่ห้า ช่องนั่นเองนะครับผมอ่ะ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับต่อมาเนี่ยเรามาดูเรื่องหลักๆที่เราจะทำนะครับเพราะคิวเป็นสายวิดีโอเนาะวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีนะครับพี่ท่านนี้เนี่ยก็ขายไปได้ สามหมื่น กว่าบาทนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นรองเท้า flip flop นะ flip flop นะครับผมอ่ะก็ลองมาดูกันนะครับว่าเป็นรองเท้าแบบไหนนะ
แม่ลูกค้าบอกว่าขอโปรนาทีทองรองเท้า flip flop อีกได้ไหม
เนี่ยครับก็โปรนะครับเหลือหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า
เมื่อกี้ในไลฟ์ให้ไปแล้วหนึ่งชั่วโมงยังไม่พอ
นะครับผมแล้วก็หกร้อยแปดสิบแปดนะเดี๋ยวลองเปิดเสียงให้ทุกคนได้ฟังแล้วกันเนาะ อ่ะ
ใจอีกหรอกเอางี้ flash sale หมดเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ไม่จ้ะไม่ขาย ดำลายเส้นน้ำเงินลายเส้นแดงลายเส้นขับผิวมากส้มลายเส้นและก็เทาลายเส้นเอาไปในราคา ถูกกว่ารอบที่แล้วอีกนะหนึ่งปีมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด บาทส่งฟรีมีปลายทางจ้ะ ลูกค้าจิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะจิ้มในตะกร้าได้เลย flash sale หมดเมื่อไหร่ก็
โอเคนะถ้าเกิดใครอยากจะลองขายตัวรองเท้า flip flop ก็สามารถเอาลองมาขายได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดในหัวผมเนี่ยก็คิดไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือสมมุติเราคิดไม่ออกเราก็เอาสินค้าที่เรามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปเช็คราคาใน TikTok ยกตัวอย่างเช่น Face Dose ให้ทุกคนคิดให้ดูผมเชื่อว่าทุกคนเห็นในเซเว่นอยู่แล้ว Face Dose เนี่ยในเซเว่นขายสิบแปดบาทใช่ไหมแต่ใน TikTok เนี่ยเขาขายอันละสิบสามบาทเท่านั้นเองเราก็เขียนไว้ว่าปกติสิบแปดบาทลดเหลือสิบสามบาทส่งฟรีมีปลายทางต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตอนนี้ TikTok เนี่ยส่งฟรีทุกตัวนะครับผม TikTok ส่งฟรีทุกตัวทุกชิ้นทุกตัวสินค้านะครับเพราะว่ามันเป็นนโยบายเพื่อให้คนเข้าไปซื้อขายใน TikTok นะครับเราก็สามารถใส่ได้นะส่วนไอ้คำว่ามีปลายทางเนี่ยแล้วแต่ร้านค้านะครับผมแล้วแต่ร้านค้านะครับอ่ะ อ่ะต่อมานะครับก็จะมีอันนี้เห็นผลไวนะจะเป็นสกินแคร์
ด้วยความที่ทาแล้วเห็นผลไวให้ผลลัพธ์เร็วกว่ารีจูรันนะคะ ครีม ห้าจี ของพี่ฟ้าหลายๆคนเลยถามมาว่ามีสารอันตรายหรือสารต้องห้ามใดๆไหม หลังทาแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงน่าจะใสเงาตรึงกระชับและกระชับรูขุมขนลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีแล้วหน้าขาวไวมาก ตัวนี้พี่ฟ้าเลยตรวจให้ดูในคลิปนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นปรอทนะคะไฮโดรควิโนน test A test B รวมถึงกรดด้วย ผลออกมานะคะว่าปลอดภัยคุณแม่ตั้งครรภ์ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ตัวนี้ใส่สารสกัดหลักนะคะ
อืมอันนี้ก็ผสมรีวิวเองนะครับแล้วก็การทดลองครับคือคนใน TikTok ชอบการทดลองนะครับอ่าเคยดูคลิปที่เขาแบบทดลองว่าใช้แก้วเยติเนี่ยเก็บน้ำได้นานกี่ชั่วโมงไหมเออพอพอเขาได้เห็นการทดลองเนี่ยเขาจะชอบดูมากๆนะก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะการทดลองอะไรก็ได้เออสำหรับคิวคิวคิดถึงหัวข้อเมื่อกี้ไงการใช้แก้วเยติเนี่ยเขาเก็บน้ำแข็งได้นานกี่ชั่วโมงเอออันนี้ก็การทดลองนะทำให้ถ้าเราพลาดหัวเนี่ยเออเราก็อยากรู้สารมีสเตียรอยด์ไหมเห็นไหมในคลิปนี้นะครับผมก็ทดลองให้ดูเอออันนี้เป็นเป็นหัวข้อหนึ่งที่เราเอามาปรับได้นะอ่ะ มาดูกันต่อนี่ก็จะเป็นรองเท้าอีกแล้วเนาะ เว้ยอันนี้ง่าย อันนี้ง่ายจริง อันนี้ง่ายมากนะทุกคน อันนี้ง่ายมากเลยนะ ง่ายง่ายจริงๆ มุมนี้เนี่ยถ่ายง่ายมาก อ่ะสำหรับคนที่เป็น introvert introvert ก็คือไม่ชอบเห็นหน้าเห็นตาเห็นแค่มืออะไรเงี้ย ก็ถ่ายแบบนี้ได้นะ ก็คือเรามีตัวสินค้าจริงอยู่หน้าปกนะปึ๊บ นี่ปึ๊บ แล้วก็เอารูป คือผมคิดว่ารูปที่เขามาแปะเนี่ย ก็คือจะเป็นรูปที่เวลาเราสั่งซื้อสินค้าก็จะมีรูปสวยๆใช่ไหมทุกคนมองภาพออกใช่ไหมเวลาเราซื้อสินค้าใน TikTok อ่ะ มันก็ต้องมีรูปที่นายแบบนางแบบเขาใส่สวยๆอยู่แล้วนะเขามาแปะมาตัดต่อนะ เอออันนี้ก็สวยนะ ผมว่า ผมว่าสวยแล้วขายดีด้วยนะทุกคน ถ่ายคลิปง่ายๆ ก็ขายดีนะเนี่ย เออขายดีนะ เนี่ยอ่า อ่าขายดีนะ ขายดีนะครับ คลิปง่ายๆ ก็ขายดีนะ นี่ผมคิดออกเลยว่าถ้าเกิดผมเอาคอนเทนต์นี้ไปเนี่ย ผมก็น่าจะประกบระหว่างสองแอปพลิเคชัน นี่ถ้าเกิดใคร ใครได้แบบ ได้ลงเรียนสายเทาเนี่ย โอ้โห รู้เลยเนี่ย เอาไปประกบแบบไหนเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีสินค้า คุณก็สามารถขายออกได้ ถ้าสำหรับใครที่ลงคอร์ส TikTok นายหน้าเนี่ย ช่วงสายเทาอ่ะ ที่ดึงรีวิวมาเนี่ย คุณสามารถไปประกบได้ ทำไมผมถึงไม่สามารถพูดสายเทาออกไปข้างนอกได้รู้ไหมทุกคน คือคิวไม่ได้จะกักหรือจะงกความรู้นะทุกคน แต่พูดแล้วถ้าเกิดช่องคิวปิวคุณรับผิดชอบคิวได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะใช่ไหม นะครับ เราต้องแฟร์กันนะครับ อะไรที่เราปกปิดเราก็ต้องปกปิดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ครีมนะ แล้วก็ครีมเห็นไหมครับ อ๋อเขาขายแบบช่องเดียวเลยนะครับผมหกหกเก้าช่องเดียวกันเลยนะ พิมรี่พายนะครับผม อันนี้น่าจะไม่ใช่ช่องของพิมรี่พายน่าจะแคปมาจากไลน์นะครับ อันนี้ก็วิธีนี้คนก็ทำกันเยอะนะ เอ่อด้วยตัวกฎของ Tiktok เนี่ยเขาบอกว่าไม่โอเคนะ แต่ผมก็เห็นติดฟีดกันเยอะสำหรับใครที่แบบชอบดูไลฟ์แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเนี่ยพิมรี่พายขายของแล้ว เฮ้ยเรายังอยากซื้อเลยอ่ะแล้วเราแคปมาเป็นวิดีโอขาย ดีไหมนะครับผม คือผมเชื่อว่าพิมรี่พายเขาไม่น่าจะซีเรียสนะครับ เพราะว่าพิมรี่พายเนี่ยเขาเป็นร้านค้าใช่ไหมมีคนเอาของเขาไปช่วยขายเป็นคลิปวิดีโอเยอะๆเนี่ยเขาก็ดีใช่ไหมเออขายคนเดียว ขายคนเดียวก็ได้ยอดเยอะ เอาก็มีสองคนสามคนมาช่วยขายก็ดีนะครับ เออเขาก็เขาเขาคงไม่ว่าครับสำหรับคิวคิวคิดว่าคิวคงไม่ว่า ถ้าสมมติคิวเป็นเจ้าของร้านแล้ว ทุกคนแคปไลฟ์คิวแล้วคิวไปขายของให้คิวคิวก็ไม่ว่านะคิวเอาเลยนะคิวจะยินดีมากๆนะ อันนี้เป็นยังไงฮะ
โอ้ยเฮียเอ้ย ตัวแม่เว้ย ตัวแม่มาแล้วจ้าหลบทางจ้า ราคา สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบเลือกสี จริง ๆ สีขาวสวยแต่สีดำน่าจะขายดีสุด
เจ็ดร้อยสิบห้าบาทค่ะ
เจ็ดร้อยสิบห้าห้วยขวางเก้าร้อยเก้าสิบของเราพี่ตูมเอาไปเลย ขายไม่ต้องคิดเฮียอะไรสองร้อยยี่สิบบาทจบสองร้อยยี่สิบบาทจบ สองร้อยยี่สิบบาทจบ
นะนะครับผมสำหรับใครที่ชอบดูไลฟ์นะคิวเชื่อว่าหลายคนชอบดูไลฟ์นะครับผม ก็สามารถไป cap ได้นะครับผมไปไปตัดไปตัดต่อคลิปวิดีโอแต่คิวก็แนะนำว่าถ้าเราไปดูไลฟ์ของเขาแล้วอ่ะผมแนะนำว่าให้ดึงสินค้าในร้านของเขาด้วยอย่างเช่นเราไปดูไลฟ์ของพิมรี่พายใช่ไหมครับแล้วเรามาทำนายหน้า TikTok เนี่ยเราก็ไป search ร้านพิมรี่พายแล้วก็ดึงเข้ามาเป็นนายหน้าสำหรับใครที่งงสงสัยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคิวจะทำคลิปไว้ใน TikTok แล้วกันนะครับผมว่าเออวิธีการดึงสินค้ามาจากร้านอื่นเนี่ยที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเราจะดึงยังไงดีนะครับผมถือว่าช่วยเหลือกันทั้งสองฝ่ายเป็นธุรกิจแบบ same same นั่นเองนะครับ โอเคก็จะมีครีมนะแล้วก็รองเท้าส่วนใหญ่รองเท้าขายดีเหมือนกันนะ รองเท้าขายดีมากนะช่วงนี้หน้าหน้าฝนหรือเปล่า แต่นี้ก็หน้าร้อนแล้วนะ นะครับรองเท้านะครับรองเท้าอ่านะครับก็รองเท้ายอดนิยมเนี่ยครับผมโพซี่ไหมโพซี่สีมันไม่สวยนี่สวยมากเลยนะแค่เห็นสีผมก็อยากซื้อแล้วนะ โพซี่เนี่ยหลายราคามากนะทุกคนเอาเราก็มาคุยกันไปด้วยนะก็มีโพซี่อีกแล้วนะก็เป็นสินค้าที่ยอดนิยมแล้วก็เป็นกระแสนานมากนะโพซี่นี่ก็โพซี่นะครับ นะครับสินค้าแบบแปลกๆมีบ้างไหมนะครับผม อ่ะเราก็ลองเลื่อนมาดูนะครับวันละ สามพัน นะจริงๆผมพูดตรงว่าถ้าเกิดทุกคนจะมาดูหน้าเนี้ยผมแนะนำให้ดูช่วงๆแบบ สองสาม ทุ่มไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเอ่อคนซื้อของใน TikTok มักจะซื้อช่วงเลิกงานหรือ สองสาม ทุ่มอ่ะเราลองตีเป็นตัวเองอ่ะว่าเราจะเลิกงานกว่าเราจะจับมือถือกว่าเราจะเล่น TikTok กว่าเราจะซื้อของเนี่ยมันก็จะช่วงนั้นแล้วนะเรามาดูยอดตอนนั้นเนี่ยมันจะดีดกว่าตอนนี้นั่นเองเราก็จะเห็นว่าเออสินค้ามันก็จะหลากหลายมากยิ่งขึ้นตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้านะก็จะมีครีมผมร่วงมาบ้างนะครับผมมีรองเท้านักเรียนบ้างนะครับผมอ่านะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันใหม่ของตัว Carodata ก็สามารถมาลองเล่นกันดูได้นะครับผมลองเล่นกันดูได้เลยนะ
นั่นก็คือเทคนิคลับต่างๆที่คิวเอามาแจกครับทุกคนนะคิวเชื่อว่าทุกคนได้ดูคลิปนี้เนี่ยใครๆที่แบบเฮ้ยคิดคิดไม่ออกว่าเราจะรีวิวสินค้านี้ยังไงดีคุณได้ดูคลิปนี้คิวเชื่อว่าคุณได้มีไอเดียแบบว่าหนึ่งสินค้าเนี่ยมีมากกว่า ห้าถึงหกถึงเจ็ด ไอเดียถ้าเกิดใครที่ต่อยอดเก่งๆเนี่ยคิวเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยจะต่อยอดไปได้เป็นสิบเป็นยี่สิบไอเดียอย่างแน่นอนและก็ก่อนจากกันไปนะครับวันนี้เนี่ยคิวก็มีโปรดีๆอีกแล้วนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับพิเศษเหนือใครนะครับผมสำหรับคนที่กดสมัครสมาชิกนะครับข้างล่างนะครับตรงติดตามใกล้ๆติดตามตรงนี้นะที่คิวขึ้นให้ดูอยู่นะ คนที่สมัครระดับซุปเปอร์ขึ้นไปเพียงเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับคุณจะได้รับคอร์สเรียนไปสามคอร์สแบบฟรีๆเลยนะครับผมคุณสามารถเรียนได้เลยนะสามคอร์สนะครับจะมี Shopee เสือนอนกินนะครับ Lazada หลักแสนแล้วก็นายหน้า TikTok ตัว top นะครับผมมีเทคนิคของพี่แชมป์ขายหนึ่งวันหนึ่งล้านบาทแบบไม่มีสินค้าเลยเขาทำยังไงครับผมคิวก็ได้สอนอยู่ในคอร์สนี้แล้วนะครับมูลค่ารวมๆของคอร์สเนี่ย แปดพัน บาทแต่ถ้าเกิดคนที่สมัครผ่านทาง YouTube นะครับแบบเป็นรายเดือนเหลือเดือนละแค่เพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ ไม่มีข้อผูกมัดนะครับ ก็สามารถยกเลิกได้ตลอดนะ ถ้าเกิดคุณเรียนครบภายในเดือนเดียวเนี่ย คุณก็โคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยเห็นสามคอร์สนี้แล้วอยากเรียนอยากลงเรียนแบบถาวร เพราะว่าเนื้อหาของคิวเนี่ยอัปเดตถาวรแล้วก็ราคาของคิวเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างถาวรอยู่แล้วครับผม นั่นก็คือถ้าเกิดคุณที่จะสนใจ สาม เรื่องนี้แล้วอยากเจาะลึกไปเลยนะครับผมคิวได้มีโปรสามตัวนี้ครับจากปกติราคา แปดพัน บาทเนี่ยเหลือแค่เพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถทักได้ที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่าง ถ้าตัวนี้นะครับ ราคานี้จะเป็นราคาถาวรเลย คุณสามารถเรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพ จ่ายครั้งเดียวเรียนได้ตลอดไปเลยครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรนี้เนี่ยก็อย่าลืมคลิกลิงก์ไลน์แอดด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม